อ้อยหวานนะคะ พันธุ์ สุพรรณบุรี 50 ค่ะดูนะคะ อันนี้คือตาจะออก สี เขียวๆนิดๆนึง อันนี้เพื่อที่จะทำเป็น ต้นพันธุ์นะคะกำลังจะใช้เลื่อย เป็นท่อนเป็นท่อนเป็นตาหนึ่งตานี้ก่อนนะคะ ก็จะเลื่อยๆเป็นท่อนๆแล้วก็จะเอาไปหม่ม ไปหมักน้ำ ก่อน ตอนที่ไปซื้อมาเนี่ยเขาจะขายเป็นเขาจะนับเป็น ตาแบบนี้ค่ะ ตาแบบนี้นะคะ ตาละ1 บาทค่ะ ก็จะเป็นตาละ1 บาทนะคะ ก็ว่าจะมาลองดูลองทำเอง ในการที่จะเอาหมักแล้วก็ไป ทำ เดี๋ยวนะคะ ตรง ใช้เลื่อยนี่แหละค่ะทำเองค่ะ โอ้ไม่มีใคร เบาๆค่ะเบาๆ ไปค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือใช้เลื่อย <laughs> ทำเองค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดู เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ผสมน้ำกับ เครื่องดื่มชูกำลังเพื่อที่จะแช่ไว้ก่อน1 คืน พอครบ1 คืนแล้ว ก็จะเอามาหม่มใส่กระสอบ ไว้ค่ะ ก็มาดูที่อ่างน้ำตรงนี้นะจ๊ะ ใส่ ก็จะใส่ลงไป2 ฝาค่ะ1 ฝา 2 ฝาค่ะ สองฝาใช้มือนี่แหละค่ะคนๆให้เข้ากัน ดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 9 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือ ตรงยอดของเขาตรงปลาย อันนี้ก็จะลองปลูกแบบนี้เหมือนกันค่ะ นี่เหมือนกันยังไม่ได้แกะตรงกาบตรงนี้ออก จะแช่ไว้แบบนี้เหมือนกันค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่แช่ อันนี้ว่าจะไปลองปัก ชำดูค่ะ ไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่อยมาดูกันค่ะ
สำหรับการปลูกอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 ยังไม่จบนะคะ ท่านที่สนใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในคลิปหน้าได้เลยนะคะ ในช่องของ อรอุมาต้นไม้สวย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ